มัน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับเจ้าหนิงนะตามมาหาหมอหนุ่มแล้วนะคะ ตามมาดูหมอหนุ่ม
ยอดจริงๆครับผม
ไปบอก
ก็กัปตันเดินขึ้นรู้ว่ามันเหนื่อยจริงใช่ไหมครับ
เหนื่อยจริงครับผม
แต่ผมไม่ได้หอบอะไรว่ากัปตันหอบ
ถ้าถ้าสมัยวัยรุ่นอ่ะผมสบายแค่นี้
ครับ
อันนี้ยังไม่รุ่นนะ
ครับ
แก่แล้วนะ
ครับ ก็การขึ้นไปถ้าใครไม่เคยขึ้นไปนะครับ จะรู้ว่ามันจะทำให้หัวใจจะวายได้นะครับแต่ว่า
สองครั้งสองครั้งเลยเนอะ
แรง แรงกำลังใจของพวกท่าน FC ทุกคนแล้วก็ต่อต้นแล้วก็แม่ผู้ใหญ่แล้วก็หลาย ๆ ช่องแล้วพี่กัปตันหรือ
แต่แกยังจำเราได้อยู่เด้
ผู้ใหญ่นิ่มหรือว่าต่อต่อย
ช่องช่องอะไรครับช่องอะไร
เอ่อช่วยพี่มานาสตอรี่นะครับหรือ
จำได้อยู่ครับ
พี่ปานเนาะหรือว่าพี่ดีซีหรือว่าพี่ต่อเนาะช่องแต่ละช่องนะก็ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วทุกคนทนายสมเกียรติก็โทรมาหาหมอหนุ่มให้หนุ่มหมอหนุ่มลงมาโน้มน้าวจิตใจให้หมอหนุ่มลงมาไม่งั้นหมอหนุ่มก็เดินข้ามเขาไปแล้วก็เข้าป่าไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่แล้วแม่ผู้ใหญ่คงหาไม่เจอแล้ว
มีคนโทรมาตลอดเลยนะครับเนี่ยครับที่ผมบอกว่ามีคนโทรมาตลอดเลยครับ
ค่ะรีบกลับมาค่ะลงมา
นี้คุณออกไม่ได้นะ
มามาขายน้ำปั่นเหมือนเดิม
ข้างบนนี้มีเสือและมีหมีด้วยนะครับ มีเสือสมิงด้วยนะ
ก็วันนี้อยู่กับแม่ผู้ใหญ่อยู่กับผู้ใหญ่นิ่ม
ผู้ใหญ่รับขวัญหน่อยเร็ว
แล้วก็หมอปานแล้วก็ย่าหนิงแล้วก็ดีซีแล้วก็มานาซอรี่แล้วก็ที่แล้วก็พี่กัปตันดับซี่แล้วก็ดีทั้งหมดเลยนะครับ
ขอพี่หมอหนุ่มอย่างหนึ่งขอพี่หมอหนุ่มอย่างหนึ่ง
เจอแล้วบ่นะ
ว่าทีหลังเวลาจะไปไหนก็พยายามไปบนถนนดีกว่า
โอ้ครับ
พยายามอย่าขึ้นเขา
ผมคิดว่ามันจะลัดเขามันจะง่ายกว่า
เพราะว่าบนถนนเนี่ยเรายังขับขับรถหา
เขาทั้งลูกนะ
โอเคนะพี่
นายพรานเขายังไม่ขึ้นเลย
กระเป๋าอีกใบ
ครับครับ
กระเป๋าอีกใบแกถือไม่ไหวแกเอาไว้ข้างบน
เดี๋ยวมีอะไรผมจะไปทางรถทัวร์ไปทางเครื่องบิน
ใช่
ก็จะบอกเป็น
ใช่ไม่ต้องไปลัดเขาไปมันอันตราย
เพราะว่าถ้าขึ้นเขาเข้า
เสือมันเยอะ
ยุงก็เยอะ
ตันรู้แล้ว
เสือก็เยอะ
เขาขึ้นเขามันเป็นไงใช่ไหมครับ
เหนื่อยครับผม
ทำให้หัวใจวายได้
ดูเหงื่อผม
โกซิล่าด้วยนะครับ
ก่อนรับขวัญหน่อยก่อนรับขวัญหน่อย
คอง
ขวัญหน่อยนะ
กล้าขึ้นไป
เอาให้กำลังใจนี่ค่ะ ต่อก็ให้กำลังใจหมอหนุ่มนะคะ รับขวัญให้กำลังใจหมอหนุ่มค่ะ
ทุกกำลังใจทุกคนที่ให้หมอหนุ่มกลับมานะไม่งั้นหมอหนุ่มก็เข้าป่าก็มันจะเด็กดื่นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะดีใจแล้ว
กัปตันน้ำติ้งพี่ดีซีแล้วมานาตอรี่แล้วก็พี่หมอปลาแล้วก็พี่หนูนาหนูนาแล้วก็
พี่เป็น
คิดว่าจะเดิน
ย่าหนิงนะครับแม่ผู้ใหญ่และผู้ใหญ่นี่นะครับ
หมอหนุ่ม
หมอหนุ่ม
แล้วก็บอต่อแล้วก็
หมอหนุ่ม
ผู้ใหญ่นิ่มนะครับ
ไม่ต้องไปอีกนะ
รับปากผม
อยู่นี่แหละ
ไปจะไม่เข้าป่า
เรือบิน
ก็ไม่เข้าแล้วครับต่อไปผมจะไปรถทัวร์จะบอกกล่าวทุกคนว่าผมจะไปเครื่องบินไปรถทัวร์แล้วบอกกล่าวกิจจลักษณะให้เต็มที่เลยครับ
เออ
แต่วันนี้ไม่ได้บอกใครคิดว่าคงไม่มีอะไรมั้ง
ถ้าอยาก
ปรากฏว่าทุกคนตามหาหมอหนุ่มไล่กลับมาแล้วก็คุณทนายสมเกียรติด้วยเนาะ
เอาอุปกรณ์แกงเห็ดไปไปที่ไหน
อ๋อวีออสด้วยนะครับขอบคุณวีออสด้วยเนาะ
สติอะไรพี่หมอหนุ่มยังมีดีเนาะ
ดีทุกอย่างครับ แต่ว่าผมมันเป็นคนที่ว่าชอบเดินแล้วไม่ค่อยบอกใคร แต่วันนี้
บอกต้องบอก
ทุกคนเป็นห่วงหมอหนุ่มครับ
ใช่
ขอบคุณมาก
ก็เป็นห่วงสิคะ
แล้วก็ FC ทุกคนที่โทรมาหาหมอหนุ่ม
ถ้าถ้าเกิดอะไรกับหมอหนุ่มชาวบ้านจะคิดยังไงชาวบ้านก็เสียใจนะ
วีออสก็โทรมาหาว่าเป็นไงหมอหนุ่มอยู่ไง
ทุกคนก็เสียใจ
พ่อผู้ใหญ่ก็คงโอ้เขาก็คงว่าให้พ่อเลยว่าไม่ดูแลหมอหนุ่ม
ก็หมอหนุ่มไม่ได้บอกใคร
ใช่แล้วต่อไปต้องมาบอกแม่ผู้ใหญ่นะจะไปไหนนะอืม
เป็นรายการถ้าไม่มีตังค์ถ้าจะไปไหนก็เรียรายเงิน
ขึ้นเขาไปกันไม่รู้ว่ามีใครเคยขึ้นมาครับ
ขึ้นรถพี่
ส่งค่ารถก็ได้
อ๋อ ครับครับ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ขึ้นรถขึ้นรถ
ครับ
ขึ้นรถ หากินข้าวกินปลา
ครับครับต่อไปจะไปไหนก็ต้องบอกผู้ใหญ่แล้วก็ทุกๆคนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ขึ้นไปถึงไหนหมอหนุ่ม ขึ้นไปถึงไหน
ภูเขาด้านบนนู่นเลยไกลเลยครับ
โอ้
แต่ว่าเมื่อกี้พี่นายโพธิกับเอ่อพี่กับตันที่เขาขึ้นไปแล้วเขาหอบเลยเขาเราก็กลัวเขาจะไม่ไหว แต่หมอหนุ่มยังยังพอไหว
ก็เลยลงมา
ใช่แต่ถ้าถ้าไปไกลแล้วมันจะดึกดื่นอันตราย
หม้อแกงเห็ดอยู่ที่ไหน
ก็เอาไว้ใน ไม่ได้จำไม่ได้นะ
โอ้โห
เพราะว่า
ไปไว้ที่ไหนเด้อหม้อถุงกับถุงแกงเห็ดน่ะถุงหม้อแกงเห็ดน่ะ
เหลือแต่กระเป๋าไม่ได้ครับไม่ได้เดี๋ยวว่ากันใหม่
เหรอ
ไม่เราไม่เสียงดังตรงนี้
ต่อไป
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวได้กลับ
ไป
เดี๋ยวได้ครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับไม่กลับมาว่าอันตรายครับครับ
กลับมาแล้วก็หาน้ำปั่นต่อนะ
ครับครับครับเดี๋ยวจะไปไหนก็ต่อไปจีบแล้วดักกับพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับผมครับ
อย่าลืมนะพ่อผู้ใหญ่กับแม่ผู้ใหญ่ต้องบอกนะ
ครับ
คนป้าแตนไม่อยู่เนาะ
จ้ะ
เอ่อเมื่อกี้ขึ้นภูเขาไปสูงลึกเลยครับ
นั่นนะสิ
แล้วว่าจะลงมาต้องเดินมาอีกชั่วโมงนึงครับ
ดีนะไม่ค่ำก่อนนะ
มี
แล้วข้ามก็ยุงจะเยอะครับ
ไปถึงถ้ำพระไหมถึงถ้ำพระเลยเหรอ
ผมเดินไปเรื่อยมันมันสูงที่สุดนู่นเลยครับ จะลงมา
เรียบไปเรื่อย
ใช่
ไม่
ครับโอเคครับ
ไปไหว้พระประธานก่อนแล้วก็กลับไปไปไหว้พระ
ไปอ๋อไปไหว้พระก่อน จ้าจ้าจ้า
ไปไหว้พระสิครับ
จ้า
เอาขอบคุณพี่จิมมี่นะ
ไปรถผม
อ๋อแล้วรถใครอีกคะนั้น
ตาม
รถใครนั้นตาม
ตามจนเก็บหญ้ากิน เห็นหอดหมอหนุ่มเก็บหญ้ากิน
โอ้อะไรฮะหม้อบ่จ้า
แล้วก็ห้ามก็มาแก้ให้มันผิดถูกนะ
จ้า ไม่ เราเคยเป็น
เราเคยเป็นบอก
อ๋อ
เรากินยา
อ๋ออืมเราเคยเป็นเนาะ
ไปไปไปกลับกันกลับกันกลับกลับกลับไปกลับกันกลับกลับกลับเสียงดังรบกวนครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้าอ่างั้นเรากลับกันก่อนนะคะ นี่นะคะนี่ก็มีเพื่อนๆค่ะ เป็นห่วงหมอหนุ่มนะคะ มาตามหมอหนุ่มทุกช่องทุกคนเลยนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆมาตามมาตามดูหมอหนุ่มนะคะ ใครก็เป็นเป็นไอห่วงหมอหนุ่มกันทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะรถนะคะ นี่นะคะ มีนี่นะคะ นี่ค่ะพากันจ้า ไปไปกลับกลับก่อนนะคะนี่นะคะ เราก็เป็นห่วงหมอหนุ่มกันทุกคนตามมากันทุกคนนะคะงั้นคลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับกันแล้วนะคะ นี่นะคะ กลับกันแล้วนะคะก็ขึ้นรถ
หมอหนุ่มเขาบอกกระเป๋าหายไปไหนใบหนึ่ง
ไม่รู้เลยจำไม่ได้ ไม่เป็นไรอ่าจำไม่ได้ฮะกลับกลับ
เครื่องครัวแก
เพื่อทางแกอ่ะนี่นะคะ นั้น
ไม่รู้ครับ
คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ย่าหนิงได้ค่ะ หมอหนุ่มขึ้นรถบ่าวต้นไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ